สวัสดีครับ คดีเช็คครับ ทางจำเลยเนี่ยนะครับ ไปซื้อ เครื่องเสียงนะครับ ชุดใหญ่ มาจากโจทก์นะครับ คราวนี้เนี่ย เขาจ่ายนะครับเขาจ่ายเป็นเช็ค โดยเขียนเช็คให้โจทก์เนี่ยจำนวนเงินเนี่ยห้าแสนบาทนะครับ ก็ ลงวันที่เอาไว้ล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็ ส่งมอบให้กับโจทก์นะครับ โดยที่เช็คใบเนี้ย ในช่อง ของชื่อผู้รับเงินเนี่ยนะครับ ทางฝั่งจำเลยเนี่ย เขา ไม่ระบุชื่อของโจทก์ เขาใส่เป็นว่าจ่ายสดนะครับ ใส่เป็นคำว่าจ่ายสดเข้าไป แล้วก็ขีด ค่านะครับคำว่าหรือผู้ถือ โจทก์ก็รับเช็คใบนั้นมานะครับ แล้วก็ ให้เครดิตจำเลยนั่นแหละครับ อีกหนึ่งเดือนก็คือให้จำเลยนำเงินมา เอ่ออีกหนึ่งเดือนเนี่ยค่อยเอาเช็คไปขึ้นเงินนะครับ พอครบหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ โจทก์นี้ก็เอาเช็คไปขึ้นเงิน ก็ปรากฏว่าธนาคารก็ ปฏิเสธการจ่ายเงินนะครับ บอกว่า รายการที่ลงไว้ในเช็คเนี่ยมันไม่สมบูรณ์ นะครับ ไม่สมบูรณ์ตรงไหนครับ ก็ไม่สมบูรณ์ตรงที่ จำเลยเนี่ยไม่ได้ ระบุชื่อ ของผู้ที่จะ รับเงินตามเช็คเอาไว้นะครับ แล้วก็ ไปขีดฆ่าคำว่าหรือผู้ถือออก นะครับ ตรงนี้แหละครับมันทำให้ไม่สมบูรณ์ครับ เพราะว่าการที่ ไม่ระบุชื่อนะครับ โดยเขียนว่าจ่ายสด นะครับ ก็ถือว่าเป็นเช็คผู้ถือซึ่ง มันก็สามารถขึ้นเงินได้นะครับ เพียงแต่กรณีของจำเลยเนี่ย ไปทำเพิ่มเติม นะครับ คือไปขีดคำว่า หรือผู้ถือออกไปนะครับ คราวนี้พอขีดคำว่าหรือผู้ถือออกไปแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้มันต้องใช้กับกรณีของการที่ ระบุชื่อผู้รับเงินเอาไว้อยู่แล้วนะครับ เราถึงจะขีดค่าชื่อผู้ถือออกไป แต่เช็คของจำเลยเนี่ย ไม่ได้ระบุชื่อนะครับ ของโจทก์ แล้วก็ยังขีดคำว่าค่าคำว่าหรือผู้ถืออีกนะครับ ดังนั้นมันก็เลยเป็นเช็คที่ไม่รู้จะไปใช้เงินให้กับใคร นะครับ เรื่องนี้เนี่ย ธนาคารก็เลยปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คนะครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับโจทก์ก็ตามมาเช็คบิลสิครับอย่างนั้น ก็ตามมาดำเนินคดียื่นฟ้องต่อศาลไปนะครับ เงินเพราะว่าเงินก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับก็ประมาณ ห้าแสน กว่าบาทสำหรับค่าเครื่องเสียงชุดใหญ่เนี่ยนะครับ ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับบอกว่าขอให้จำเลยเนี่ยรับผิดนะครับในเรื่องของการใช้เช็คเด้งนะครับแล้วก็ให้ จ่ายเงินนะครับตามเช็คมาด้วยนะครับก็ฟ้องเป็นคดี แพ่งนะครับแล้วก็มีคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องกับคดี มีคดีแพ่งที่เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญาเนี่ยติดตามไปด้วยนะครับ นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มีการต่อสู้กันนะครับในศาล จนสุดท้ายแล้วเนี่ยครับศาลก็ มีคำตัดสินออกมานะครับ ในทำนองที่ว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ข้อความ ต่างๆเนี่ยนะครับ จำเลยเขาต่อสู้ว่า มันไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากสิ่งที่เขากระทำลงไปเนี่ยที่กล่าวไปเนี่ยนะครับ ก็คือไม่ใส่ชื่อ ผู้รับเงินแต่เขียนคำว่า จ่ายสด แต่ขีดคำว่าหรือผู้ถือออกเนี่ย เรื่องเนี้ยมันทำให้เช็คไม่สมบูรณ์ นะครับแต่มันเกิดขึ้น จาก การกระทำของจำเลยเอง นะครับไม่ใช่ว่าโจทก์ทำให้มันไม่สมบูรณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ย จำเลยจะมาอ้างถึงความไม่สมบูรณ์นี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ย ในข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับก็ไม่ได้ปรากฏว่าโจทก์เขาจะรู้เห็น เป็นใจยินยอม ให้ทางจำเลยเนี่ยกระทำการอย่างที่พูดมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย การกระทำของจำเลยเนี่ยก็ถือว่า เป็นการนะครับออกเช็คมาโดย เจตนาเพื่อที่จะไม่ให้มีการจ่ายเงินตามเช็ค นะครับ ในเรื่องนี้ก็ เป็นความผิด นะครับศาลตัดสินมาก็บอกว่าเป็นความผิด ตามพรบเช็คนะครับก็มีโทษจำคุกไปแล้วก็ ให้ จำเลยเนี่ยนะครับจ่ายเงินให้กับโจทก์ ตามเช็คที่เขียนมาไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างดีครับสำหรับคนที่จะ นำเช็คมาใช้เนี่ยนะครับ ก็คือเช็คเนี่ย นะครับอย่าไปคิดว่ามันจะเป็นแต่เรื่องของการ ไม่จ่ายเงินตามเช็คแล้วจะเป็นแต่คดีแพ่งนะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นคดีอาญาด้วยในตัวของมันเองนะครับ ดังนั้นในคำ คำพูดในวงเล่าหรืออะไรต่างๆที่เคยได้ยินมาอย่างเช่นเดี๋ยว เดี๋ยวตีเช็คให้เดี๋ยวตีเช็คให้นี่นะครับคือพูดเล่นนะพูดได้แต่ว่าอย่าไปทำจริงเพราะว่าถ้าทำจริงแล้วไปตีเช็คมาแล้วเช็คมันเด้งเนี่ยนะครับ คนที่ สั่งจ่ายเช็คนั่นแหละครับจะมีปัญหา นะครับ จะต้องถูกดำเนินคดีไป ทีนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับฟัง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ